สวัสดีครับ รายการกรุงธนบุรี FC อัปเดตกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้ครับเป็นสัปดาห์ที่ 3 ของการ pre-season ของนักเตะกรุงธนบุรี FC โดยการนำทีมของโค้ชอาครับโค้ชใหม่ของเราครับพานุวัฒน์ยินผัน ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆในสัปดาห์นี้ครับจะเป็นยังไงบ้างไปติดตามชมกันได้เลยครับ กรุงธนบุรี FC ได้ทำการเรียกตัวทำการฝึกซ้อมนักเตะกันมาตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยทัพนักเตะของกรุงธนบุรี FC ก็ได้เข้ามารวมตัวทำการฝึกซ้อมกันอย่างพร้อมหน้า ซึ่งในฤดูกาลนี้ สโมสรของเราได้ทำการแต่งตั้งโค้ชอาพานุวัฒน์ยินผัน อดีตผู้เล่นทีมชาติไทยเข้ามากุมบังเหียน และในช่วงเวลาตลอด 3 สัปดาห์ที่ผ่านมา โค้ชอาได้ประเมินฟอร์มการเล่นของเหล่านักเตะอัศวินดาบม้าทุกคน ก่อนที่จะทำการเสริมทัพตำแหน่งต่างๆ โดยหัวหน้าผู้ฝึกสอนของเราก็ได้ปฏิบัติงานในเชิงรุกทันที มีการให้นักเตะในสโมสรของเราลงทำการอุ่นเครื่องกับหลายต่อหลายทีม ไม่ว่าจะเป็นทีมอย่างเกษตรศาสตร์ FC รวมไปถึงลูกอีสานการบินไทย ทีมที่กำลังทำศึกดิวิชั่น 2 รอบแชมเปี้ยนลีกอยู่ในขณะนี้ และผลงานทั้ง 2 นัดก็เป็นที่น่าพอใจสำหรับทีมงานและสตาฟโค้ชโดยในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้สโมสรฟุตบอลกรุงธนบุรี ยังมีโปรแกรมการแข่งขันอุ่นเครื่องอีก 2 นัดครับ นั่นก็คือในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ กรุงธนบุรี FC ของพวกเราจะออกเดินทางไปเยือนสโมสรฟุตบอลไทยฮอนด้าที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ตั้งแต่เวลา 15:30 น.และในวันพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายนนี้ครับ นักเตะของพวกเราจะออกไปเยือนสโมสรรังสิต FC ที่สนามซ้อมหญ้าจริงของบางกอกกลาส FC ตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไป ซึ่งแฟนบอลกรุงธนบุรี FC สามารถติดตามผลการแข่งขันผ่านทางเว็บไซต์ และ Facebook Fanpage ของสโมสร รวมไปถึงรายการของเราในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ทีมงาน KTFC'TV ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ